พวกผมเป็นข้าราชการก็ปฏิบัติตามเพื่อไม่ให้กระทบกระทั่งกันของคู่กรณีพวกผมก็ยึดตามคำสั่งศาล คือเป็นตัวแทนของประชาชน ผมก็เป็นตัวแทนประชาชน ไม่อยากให้ทะเลาะกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องทรัพย์สินใช่ไหมไม่ใช่ชีวิตร่างกายทรัพย์สินก็น่าจะสามารถตกลงกันได้ ครับสมมติทางแพ่งก็เป็นการชดใช้
อ๋อคืนรถคืนไม่ได้ครับสภาพมันตามนี้
มากน้อยก็ค่อยไปว่ากัน
แล้วท่านจะให้ผมทำไงครับนี้
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ เชิญไปลงบันทึกประจำวันก็เพิ่มอีกก็ได้
ครับเดี๋ยวผมเอารถไปลงประจำวัน แล้วผมไปเก็บครับ
ไม่ได้อันนี้คือไม่ให้เกิดข้อพิพาทนะก็เลยอยากให้เก็บที่ส่วนกลางเราจะไปทั้งสองฝ่าย
ไอ้เรื่องไอ้
เขาก็จะอ้างว่าเรื่องนี้
ก็คือว่า
นี่ก็อ้างว่าเรื่องนี้
ถ้าผมเอาไปจำเลยไม่ยินยอม
ก็นั่นแหละ
แล้วถ้าผมไม่เอาไปโจทก์เขาก็ไม่ยินยอมเนี่ยจะให้ผมทำยังไงครับ
งั้นก็อย่างเงี้ยเอาไว้ตัวกลางคือกรมบังคับคดีเขาเป็นตัวกลางอยู่แล้วเขาไม่ได้เข้าข้างใครได้ไป
เขาไม่ยอมให้เก็บไว้นี่ครับ ก็คือนำไปก็คือว่า
มันก็ต้องทำตามบริษัทนะ
มันต้องทำตามนี้ครับ
เอาอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้อย่างเงี้ยไปไหว้สพให้มันจบเลยครับ
น้อง น้องทำอะไรน้องไม่ให้เกียรติท่านผอมั่งเลย
นะ จะได้ง่ายๆไป
ให้เกียรติครับท่าน
เออทำอะไรไม่ได้ให้เกียรติกันเลย
ผมอธิบายท่านไปแล้วครับ
เราต้องเคารพนะเพราะว่า
เฮ้ย เจ้าของรถก็
อธิบายท่านไปหมดแล้วครับ
ตัวแทน
ทำให้มันตรง
ข้าราชการก็คือเป็นตัวแทน
ตามขั้นตอนหน่อย
ตัวแทนของ
พระมหากษัตริย์เลยอ่ะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่ เขาก็ท่านก็คงก็ต้องทำตาม เอกสารเพราะฉะนั้นนี่เราเป็นเอกชนหรือประชาชนก็ต้องเคารพในจุดนี้แล้วก็เคารพในตัวบุคคลในสถานะของท่าน สถานะของพวกผมที่มาเพราะว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะนั้นก็ต้องเอามาไว้ตรงกลางดีไหม
ก็คืออย่างนี้ครับ คืองั้นก็ผมไปลงประจำวัน
เสนอว่าเอามาไว้ตรงกลางดีไหม
แล้วผมเอารถไปเก็บ
คืออันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่งคุณจะลงไม่ใช่ว่านั้นก็ได้ไม่มีปัญหาอันที่สองตอนนี้รถมันอยู่ในความครอบครองเจ้างานถึงแม้คุณจะเป็นโจทก์ คุณก็ต้องมาขอเอาเอง ถึงแม้แต่คุณเอาไปมันก็จะมีปัญหากับทางผมอีก นะนี่คุณคือทีนี้คุณบอกว่า ผู้โจทก์เขาไม่ยอมหรืออะไรแต่ว่าคือมันจะดำเนินการ มันก็จะมีปัญหาอีกทีนี้ รออีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะอย่างนี้เลยป่ะน้องเอาอย่างนี้ผมจะให้เขาจดให้เวลา10 วัน นะคุณทันไม่ทันก็ช่าง10 วัน นะแล้วก็ เข้าไปเนี่ยนะ10 วันเสร็จถ้าเขาไม่จบ หลังจาก10 วันคุณก็มายื่นคำร้องขอเอาไป
ก็คือเขาต้องถามบริษัทอยู่ดีครับผู้แทน
ก็ ตามแพ่งอ่ะ ก็
เอาก็นั่นแหละก็
โจทก์เขาต้องถามบริษัทอยู่ดีว่าเขา10 วันเขาจะรอไหมหรือว่าเขาจะเอายังไงครับท่าน
บริษัทก็ต้องรอมันเป็น เอกสารทางราชการเป็นอยู่ในส่วนของกรมบังคับคดี
ผมเข้าใจครับท่านก็คือผมเข้าใจผมก็อิง
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแพ่งเนี่ยก็ต้อง
ตามหมายบังคับคดีแหละ ถ้า
ไปคิดดูว่าเสื่อมสภาพอะไรยังไงบริษัทก็เรียกเอาทีหลัง ในส่วนนี้มันทรัพย์สินมันมาอยู่ในมือของกรมบังคับคดีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
คือถ้าวันนี้
กฎหมายของ บริษัทมันมี 10 ข้อเขาก็มี 10ข้อเหมือนกัน
นะถ้าคุณไม่เอาเจ้าหน้าที่ผมไปนะ มันก็ไม่มีปัญหาหรอก
เพราะฉะนั้นก็เถียงกันไม่ได้หรอก
ถูกไหม คุณไม่ต้องเอาที่ผมไปคุณก็ไปทำเนินการของคุณเองแล้วคุณก็อ้างอย่างของคุณว่า
เออ เออ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางผม แต่ว่าพอคุณใช้ อำนาจจากทางผม ผมก็ต้องว่าไปตามนี้ซึ่งเราตกลงกันมาแล้วหน้างานก็เป็นอย่างนี้
แล้วถ้าจะเอาอย่างหมายค้นนะครับท่านจะตรวจค้นยังไงครับตอนนี้ ท่านจะลงรายงานจะไปรายงานศาลยังไง
หมายค้นให้เขาไปคือหมายค้นนะ
ไม่สมมติว่าได้รถตามหมายมาแล้วเนี่ย
เอ้ยฟังก่อนดิ
อ้าว
ฟังก่อนฟังก่อน
อันนี้คือผมถามเป็นความรู้ผมจะได้รายงานบริษัทครับ
ฟังผอก่อนดิ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เออฟังผอก่อน
ทำไมศาลออกหมายค้นให้ นะเพราะว่าเขาไม่มีภูมิลำเนาอยู่บ้านหลังนั้นมันอยู่บ้านคนอื่นทางนี้ทางคุณไปขอหมายค้น ถ้าไม่มีหมายค้นเจ้างานผมก็ไม่ให้ออกไปตอนนี้พอหมายค้นได้มาเจอรถใช่ไหมถ้าคุณส่งมอบเจ้างานเขาส่งมอบรถคุณจอดมันจอดอยู่รถอยู่บ้านมันก็จบไปคุณก็ไป แต่ว่าคุณไปตกเกินแล้วคุณไปตกลงกันว่า ให้เอารถมาจอดนี่แล้วเขาจะไปชำระ คุยกับแกนี่ นะไอ ตัวนี้ก็เลยยังไม่คืน เขาก็เลยยังไม่ได้รถคันนี้เจ้างานเลยยังไม่ได้ส่งมอบให้คุณ พอยังไม่ส่งมอบให้คุณมันเลยต้องมาอยู่นี่ ซึ่งก็คุยกันเข้าใจแต่อยู่นู่นมาแล้ว นะแล้วก็ทีนี้ถ้าเขาไม่ได้ทำตามที่เขา ว่าไว้นี่คุณก็มายื่นคำร้องแล้วขอก็เอารถไป มันก็จบ นะ
ฮัลโหล
นี่แหละแล้วเดียวเนาะเย็นๆไม่
เออ